สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีมาเจอกันที่ อี พี เก้าสิบสี่ นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนตามนี้เลยค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ จะได้เจอของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ พี่ๆค่ะ มาเริ่มต้นนะคะ วันนี้รายการ สามร้อย ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท ราคานะคะ ราคาเริ่มต้นมาเริ่มกันเลย ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทนะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นพระร่วงรางปืนค่ะ พระร่วงรางปืนเก่าๆมันๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อย บาทเท่านั้น นี่ค่ะ พระร่วงรางปืนสวยนะคะนี่นะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ สามร้อย บาทค่ะ รวมส่งแล้วนะคะ สามร้อย บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็น อันนี้เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระเนื้อดินของจังหวัดลำพูนนะคะ องค์นี้ สวยมาก ดินดีดินสวยเลยนะคะ องค์นี้นะ นี่ค่ะ ส่องให้เห็นเนื้อกันเลยนะคะ องค์นี้นะ เห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นตะกรุดค่ะ เขาเรียกตะกรุดอะไรไม่ทราบนะ เป็นแบบเนี้ยนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เขาม้วนๆมาแบบนี้นะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาทรวมส่งแล้วนะคะ องค์นี้นะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระองค์สีทองทองยาวๆหน่อยนะ เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ องค์นี้ เป็นแบบนี้นะคะ องค์สีทองทองเก่าๆนะคะ องค์นี้นะ ความยาวเหรอคะ ความยาว ยาวกว่าเหรียญสิบมากเลยนะคะ นี่นะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็น อันนี้หลวงพ่ออะไร นี่นะ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมมาแบบนี้นะคะ เลี่ยม เอ่อ สีแดงๆนะคะ กรอบพลาสติกสีแดงๆนะ แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อ เอ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อรวยค่ะ หลวงพ่อรวยนะ เหรียญหลวงพ่อรวยเลี่ยมกรอบพลาสติกสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้นะ เขาเรียกอะไรไม่ทราบ ท่ากระดานมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ท่ากระดาน เกตโค้งนะคะ แบบนี้นะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ แบบนี้เลย เป็นเหรียญออกกระไหลทองแบบนี้นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เป็นองค์สีทองทองเหมือนกันเลยเนี่ยอะ ไม่ ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่ง เป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เนื้อว่าน เหรียญ อ่า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังเป็นอะไรไม่ทราบเนี่ย ตรงนี้นะคะเนี่ย นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ ได้พระสมเด็จมาสององค์ ได้พระสมเด็จมาสององค์แบบนี้นะ ได้เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลาค่ะ เนี่ย เป็นคราบรานะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ มันๆนะองค์นี้ นี่ค่ะ เห็นไหม มวลสารขึ้นดีนะคะ องค์นี้นะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท ต่อไปนะคะ สมเด็จรายการที่สองนะคะ สมเด็จรายการที่สอง อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ เพราะว่าน้องไม่เป็นนะ เรื่อง เรื่องพระนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม มันไม่ค่อยชัดเนาะ วันนี้ไม่ค่อยชัดเลย นี่ค่ะ พี่ๆทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมนะคะ แจ้งกับทางน้องด้วยว่ามาจาก อี พี ไหนนะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ หรือสะดวกเลยก็แคปหน้าจอนะคะ ส่งเข้ามา เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพให้ชมนะ อันนี้ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการ รายการต่อไปเป็น พระปิดตาค่ะ เนื้อเนื้อโซนกะลานะ พระปิดตาเนื้อโซนกะลา เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนนะคะ พี่ๆขา นี่นะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ องค์สีทองทองทองนะคะ แบบนี้นะ ด้านหลังเขียนว่าเป็นเลขนะคะ อ่า ศูนย์ห้าค่ะ ศูนย์ห้า แล้วก็มีคำว่ากรรมการอยู่ด้านล่างนะ สวยๆเลยนะ องค์นี้สภาพดีมากเลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมแบบนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบปีนะ แบบนี้นะ ด้านหลังมีตัวหนังสือแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะ สวยๆ สภาพดีอยู่ค่ะ องค์นี้นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ ไม่ทราบปี เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น ไม่ทราบเนื้อนะคะ ว่ามันเป็นเนื้ออะไรนะ แบบนี้เลย นะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะ เดิมๆเลย สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อทันใจค่ะ หลวงพ่อทันใจ เป็นเลี่ยม เลี่ยมมาแบบเนี้ย เขาเรียกอะไร หลอด นี่ค่ะ แบบนี้นะ มา มาพร้อมกรอบแบบนี้ก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ หลวงพ่อทันใจนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดบูชา ขนาด ความสูงนะคะ ความสูงความกว้างประมาณเหรียญสิบนะคะ ความสูงประมาณเหรียญสิบ ขนาดห้อยคอได้เลยค่ะ องค์นี้นะ เพราะว่าเขาเลี่ยม เลี่ยมมาสำหรับห้อยคอเลยองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะ พร้อม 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 อ่า กรอบแบบนี้นะ นี่ค่ะ พร้อมกรอบแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะ น้องไม่ได้ขายแยก อีกอย่างน้องก็ดูไม่เป็นเนาะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบ เป็นเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะ สามร้อยบาท อ๋อ จำได้ละ งบน้ำอ้อยค่ะ เขาบอกว่าเป็นงบน้ำอ้อยแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็น เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ จังหวัดระยอง เป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะองค์นี้ ไม่ทราบพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบเลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นไม่ทราบปีนะ เป็นเหรียญกระไหลทองแบบนี้นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จพระปิลันเนื้อสีดำค่ะ นะ สมเด็จพระปิลันเนื้อสีดำนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งใน สมเด็จที่หายากนะคะ องค์นี้ เห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ เจ้าของเดิม สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่ง มันไม่ไม่ไม่มีเสียงกิ่ง หรือว่ามันยังไงก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย เก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่รู้นะคะเนี่ย เก่ามากนะคะ องค์นี้นะ เก่ามาก นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิม ไม่ทราบปีสภาพใช้นะคะ องค์นี้ สภาพใช้เลย สวยด้วยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องนะคะ พี่ๆจะได้ชมพระก่อนใครเลยนะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดราคาถูกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเต่าค่ะ เป็นเต่า เป็นเต่านะคะ ขนาด อ่า นี่ค่ะ ขนาดนี้เลยนะ เหรียญห้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เลี่ยม พระปิดตาเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ สามร้อยบาท เลี่ยม อ่า พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ น่าเล็กๆน่ารักนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะ เขาบอกว่าเป็นยันยุ่งนะ แบบนี้เลยนะคะ พระปิดตายันยุ่งนะ แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ แบบนี้นะคะ สภาพใช้มาหน่อยนึงนะคะ องค์นี้ แต่ว่ายังสวยสวยอยู่เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น เหรียญเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัว เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆขา สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อดินค่ะ พระรอดค่ะ กุวัดมหาวันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวย อ่ะ นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ เนื้อดินยังอยู่ที่เนื้อดินนะคะ พระนางพญาไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เก่าๆนะคะ เม็ดแรกขึ้นเลย สวยๆเลยนะคะ องค์นี้น่าสะสมศึกษาดูเนื้อนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอ อันนี้เป็นลาดำนะคะ ลาดำฝังอยู่ในเนื้อ เดี๋ยวน้องจะส่งให้ชม นี่นะคะ ราดำนะคะ ราดำ เห็นไหม เห็นราดำไหมคะ คราบราดำทั้งนั้นเลยนะคะ องค์นี้นะ ขึ้นสวยงามมากเลย ธรรมชาติที่สุด ธรรมชาติมากๆ ความสวยเก่าคลาสสิก นี่ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญระฆังค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหม เป็นเหรียญระฆังนะคะ แบบนี้องค์สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงนะคะ พร้อมห่วง ขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ ของรายการสามร้อยนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ ปิดทองลงรักแบบนี้เลยนะคะ ปิดทองอย่างนี้เลย แห้งๆนะ เห็น เห็นรอยไหม แห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท จบแล้วนะคะ สำหรับรายการ สามร้อยบาทนะคะ วันนี้นะ ต่อไปนะคะ ของดีของเด็ดช่วงท้ายคลิป ถาดนี้นะคะ ถาดนี้ ถาดนี้องค์ละ หนึ่งพัน ค่ะ องค์ละ หนึ่งพัน เริ่มจากนะคะ เลี่ยมค่ะ องค์ละ หนึ่งพัน นะ อันนี้ เป็นกะลาค่ะ กะลาตาเดียว แกะลาหูด้านหลังมียันค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ กรอบเก่าๆนะ นี่ค่ะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ เปิดหน้าเปิดหลัง เป็นกะลาตาเดียวนะคะ สะ อ่า หนึ่งพันบาทค่ะ หนึ่งพันบาทรวมส่งนะคะ อันนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ เป็นเลี่ยมนะคะ เลี่ยมเงิน พระสมเด็จเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพตามแบบนี้เลย นี่นะคะ หนึ่งพันบาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะ เก่าๆมันๆเลยนะ หนึกๆนะคะ องค์นี้นวลๆตาสวยมากเลยนะคะ หนึ่งพันบาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะ อ่า เป็นเนื้อ เนื้อเมกะพัดนะคะ อมเขียวหน่อยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้นะ หนึ่งพันบาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะคะ อันนี้เจ้าของเขาบอกว่าเป็น เป็นพิมพ์ห้วยเขน นี่นะคะ แขนล่ำๆนะคะ สวยๆเลย เป็นหล่อโบราณนะคะ ผิวไม่สวยนะคะ แบบนี้นะ เป็นการหล่อโบราณนะคะ มาแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันบาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ พิมพ์อกนูนเล็ก เป็นการปิดทองทั่วทั้งองค์ค่ะ ปิดทองแท้นะคะ แผ่นทองแท้ทั่วทั้งองค์เลย คือสวยงามมากนะคะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้นะ เดี๋ยวน้องจะส่องให้ชมนะคะ พยายามแบบจะให้เห็นน่ะ นะ นี่ค่ะ ทองอยู่ในเนื้อพระไปเลยนะคะ นี่นะ ดูความเก่ากันนะคะ นี่นะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะ การตัดตอกดีมาก ด้านหลังก็มีการปิดทองนะคะ แบบนี้นะ ทั่วทั้งองค์เลยนะคะ นี่นะ การตัดตอกก็สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ สำหรับ หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นจอบเล็กค่ะ จอบเล็กสภาพใช้นะคะ แบบนี้เลย สวยๆ วิ้งๆ แบบนี้เลยนะ หายากเลยนะแบบเนี้ย นี่ค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง จบแล้วนะคะ สำหรับรายการ หนึ่งพัน บาทถาดนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเลี่ยมเงินค่ะ อันนี้นะ อันนี้นะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ พร้อมเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินแท้นะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากอันนี้เป็นพระ เขาเรียกว่าพระอะไรไม่ทราบนะ พระกิ่งหรืออะไรไม่ทราบ เป็นเลี่ยมเงินลงยาสามสีนะคะ เลี่ยมเงินลงยาสามสีแบบนี้เลย มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา นี่นะ องค์นี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินแท้เหมือนกันนะคะ นี่นะ ตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รวมส่งนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปอันนี้ค่ะ องค์ละ สองพัน บาทรวมส่งนะคะ องค์ละ สองพัน บาทรวมส่ง เริ่มจากนะคะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดองค์เล็กๆนะคะ เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินแท้เหมือนกัน ยกซุ้มสิงสีสวย เป็นงานที่แบบแกะมือสวยงามมากเลยนะ องค์นี้ ดูก็รู้เลยนะคะ นี่นะ เห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวส่องให้ชมเนื้อนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เนื้อว่านนะคะ เนื้อว่านสวยๆเลยนะคะ นี่นะ มีคราบ มีคราบเลยนะคะ องค์นี้ คราบแบบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ดูด้านหลังกันดีกว่านะ นี่ คราบขึ้นฟูมากนะคะ นี่นะ คราบขึ้นฟูมากเลยนะคะ องค์นี้นะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทรวมส่งนะ คุ้มแน่นอนทั้งเงินทั้งพระนะคะ เลี่ยมเงินทั้งพระนะ สองพัน บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะ เลี่ยมเงินยกซุ้มสิงแบบนี้ เขี้ยวแกะเสือเลี่ยมเงินนะคะ ยกซุ้มสิงแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ สวยๆ สวยมากนะคะ นี่นะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เป็นเลี่ยมเงินยกซุ้มสิง แกะลายสวยงามมากเลย เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ จอบหลวงพ่อเงินไม่ทราบปีนะคะ เลี่ยมเงินหนาๆสวยๆ แกะแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ เก่าๆ องค์พระก็เก่าๆเลยนะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทรวมส่งนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ว่าเป็นขาประจำนี่จะรู้นะ ว่าน้องขายถูกสุดแล้วนะคะ มา อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าสิบสี่นะคะ พี่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ทางช่องด้วยที่ช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะ แล้วสายด่วนตามนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม สะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆจะชมรูปภาพของ อี พี ไหนนะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งน้องขอแจ้งนะคะ ส่วนมาก อี พี เก่าๆเลยอ่ะ น้องจะปิดหมดแล้วนะคะ จะอยู่ประมาณ สองสาม คลิปที่ว่าใหม่ๆนะคะ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ